สวัสดีค่ะกอจะเจเินกันยางนะคะวันนี้จะพามาอัปเดตสินค้านะคะมาชมบรรยากาศหน้าร้านค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ายางมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนไม่แพ้เครื่องยนต์เลยนะคะ เวลาจะเปลี่ยนยางทั้งทีต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะด้วยปัจจัยหลายอย่างทั้งงบประมาณภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆน,นะคะเวลาของมันจะหมดหรือมันจะเสียนะคะมักจะหมดเสียไปพร้อมๆกันสะทีเดียวนะคะยางรถยนต์นะคะจะเปลี่ยนทั้งทีถูกทนและดีก็ว่ากันไปตลาดยางบ้านเรานะคะมีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานความเหมาะสมในด้านต่างๆนะคะทางร้านขอมานำเสนอ,อยางป้ายแดงท่อศูนย์ล้อแท้สเปคเ,เดิมๆจากศูนย์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆค่ะวันนี้สาขา2มารับของด้วยนะคะทางร้านค่ะนะคะมี2ส,สาขามีที่จังหวัดปทุมธานีคือที่นี่นะคะแล้วก็ที่จังหวัดชัยภูมิอยู่อาเภอกเกษตรสมบูรณ์ค่ะนะคะมาชมชุดแรกเลยค่ะนะคะก็จะเป็นล้อก,กระบะมิสูไท่านตัวเตี้ยหน้าหล่อค่ะนะคะขนาดล้อขอบ16นะคะแม็ก ท่านตัวเตี้ยจะเป็น5รู14 4นะคะยางมาคู่ตัวบิสโตนดูลวิตรุ่น R 6 60A ค่ะขนาดยางเบอร์225 65 R 1 6นะคะตัวนี้แนะนำเลยนะคะยางนะคะน่าจะกว้างขึ้นจากกระบะตัวเตี้ยรุ่นทั่วไปค่ะเพราะว่าหน้ายางจะเป็นเบอร์225นะคะดอกยางใหญ่ร ตัวนี้สมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยมรับน้ำหนักได้ดีนะคะเพราะว่ารถที่ร้านก็ใช้สเปคนี้อยู่ค่ะ เวลาเข้าโค้งนะคะหนึบดีจังเลยนะคะตัวนี้แนะนําเลยค่ะนะคะยางจะเป็นบิสโตนดูลวิตร,รุ่น r 6 6 0 a นะคะยางเบอร์2 2 5 6 5 r 1 6ค่ะนะคะยางยังเป็นปี2021อยู่นะคะสัปดาห์ปายปีแล้วค่านะคะถ้าเกิดว่า22มาก็ยังเป็นต้นปีอยู่ก็คือว่าเหลื่อมกันที่สัปดาห์นะคะทางนี้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่ายางป้ายแดงของทางร้านจะรับประกัน2ปีนะคะ แมกพร้อมยางชุดละ1 2 0 0 0บาทด้วนพร้อมน็อตแท้จากศูนย์ชาพอยาง4เส้นนะคะอยู่ที่9,000บาทรวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะกระบะตัวเตีย้ยขอบ16นะคะรถตู้นะคะสเปคนี้เบอร์นี้แนะนำเลยค่ะ ชุดต่อมานะคะก็จะเป็นมิ s ซูบิชิไททัน a t ด l ล t e ค่ะตัวนี้นะคะแม็กจะเป็นสีดำเงานะคะขนาดขอบ18ยางมาคู่ตัวบิสโต้นะคะ26560 1 8ดุลเลอร์ HT 684ชุดละ26,000บาทค่ะนะคะและตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะนะคะเพราะว่าน้าๆน,น,นะคะจะมีของเข้ามาสักชุดหนึ่งนะคะวันนี้นะรอบนี้ได้มาเลยค่ะ3ชุดนะคะ เป็น t o y ยต a GR Sport ของตัวเตี้ยนะคะแม็กค่ารู114ค่ะนะคะเดี๋ยวพาไปชมอีก2ชุดข้างหน้านะคะเดินตามมาเลยค่ะเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจและตามหาอยู่นะคะเพราะว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นตัวท็อปคนไม่ค่อยถอดค่านะคะชุดละหนึ่ง้าร้อยบาทจะเป็นยางมาคู่ตัวบิตโกนโทเรนซาค่ะยางเบอร์2อ5 5น R 1 7 ขายแม็กพร้อมยางยกชุดไม่ได้แยกขายนะคะตัวนี้ชุดละ18,500บาทพร้อมน็อตแท้จากศูนย์เอาของเก่าข,ของเดิมมาเทินเป็นส่วนลดได้ค่ะนะคะตัวนี้สามารถใส่กับกระบะโตโยต้าตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะคะหรือจะเป็น i n n โนวาก็ได้ค่ะนะคะยางก็จะเป็นยางป้ายแดงทอศูนย์นะคะล้อแท้สเปคเดิมๆจากศูนย์เลยะคะ่ะ มาต่อกันด้วยกระทะพร้อมยางขนาดขอบ15ค่ะนะคะเป็นกระทะหกรูนะคะขอบ15กระทะพร้อมยางชุดละ9500บาทนะคะลูกค้าพี่ๆต้องการเปลี่ยนเฉพาะยางสีเส้นได้เลยค่ะยางจะเป็นเบอร์215 70 R 1 5บอาริบตนดุลวิทรุ่น R611 นะคะตัวนี้ได้เป็นยางปี2022แล้วค่ะนะคะเฉพาะยางสีเส้นนะคะอยู่ที่8,000บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะเป็นป้ายแดงถอดศู์ทั้งหมดเลยนะคะถ้าเป็นของที่ร้านแต่ทั้งนี้นะคะพี่ๆอาจจะเห็นฝุ่นเห็นเส้นสีหน้ายังไม่ชัดเพราะว่ายังไม่ได้ฉีดน้ําล้างฝุ่นค่ะนะคะแนะนํานะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะชมเป็นภาพนิ่งสวยๆนะคะเข้าไปดูที่หน้าเพจเ c e b o o กค่ะเพราะว่าหนูก็จะถ่ายรูปอัปเดตนะคะถ่ายรูปสวยๆเป็นภาพนิ่งรายละเอียดราคาแจ้งพี่ๆให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็มาชมเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ได้เห็นสินค้าหลากหลายเนานะคะตัวนี้จะเป็นอีสุกไฮเลนเดอร์ขอบ17ค่านะคะวันนี้มีเข้ามาหลายชุดเลยนะฮะช่วงนี้ออกบ่อยนะคะตัวนี้เพราะว่าลูกค้าฐานที่ใช้อีสุกขอบ16ก็ดี17ก็ได้นะคะเยอะมากเลยนะคะขอให้ยางหมดอายุการใช้งานแล้วนะคะแมกมาสภาพไหนได้หมดเทินเก่าแล้วจะใช้เงินที่16,500บาท ได้ใหม่ทั้งแม็กและยางพร้อมเปลี่ยนน็อตให้เสร็จสับเลยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นฟอร์ดขอบ18นะคะตัวนี้จะเป็น e อเวอร์นะคะขนาดขอบ18ค่านะคะนานๆจะได้มาทีนะ,ะตัวนี้ขนาด 5, 18, one, 68, 5, ยาง265 60R18 บิโตนดูเลอร์ให้ที684ค่ายางปี2021นะคะราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่26,000บาทท้วนและตัวนี้เป็น YT ทขอบ18ค่ะ ราคาเท่ากันเลยนะคะชุดละ26,000บาททวนค่ะขนาดยางเบอร์ยางนะคะเหมือนกันค่ะยี่ห้อยางที่ติดมาก็คือบิสโตนดูเลอร์ให้ทีเหมือนกันนะคะปี2021ปลายปีค่านะคะให้ดูได้เห็นสภาพหน้ายางก่อนถ่ายยางก็จะเป็นป้ายแดงพอศูนย์ยางสวยแดงร้อยนะคะชุดนี้คือพ่นน้ำล้างฝุ่นออกเรียบร้อยค่ะนะคะ26,000 แล้วก็พี่ๆที่ใช้ Ford หรือ m a ด้าอยากจะเปลี่ยนนะคะจาก17ใส่18ตัวนี้แนะนำเลย e อเวอรรุ่นเก่าสามารถใส่ได้นะคะของเก่ามาเทินค่ะเป็นส่วนลดได้ชุดนี้ก็จะเป็น Toyota m a ม5รู114นะคะสามารถใส่ r ี v o Z Edition ได้ใส่ตัวเก่าได้เลยนะคะที่ที่เป็น Toyota 5รู114 ะะยางก็จะเป็นเบอร์สอง6 5 R 1 6รุ่นนี้นะคะจะมียางที่ติดมา3ามยี่ห้อค่ะชุดนี้ยางคู่ตัวบิสโต้นะคะรู้สึกว่าจะได้เป็นปี2022แล้วเนาะนะคะ14,000บาทท้วนค่ะราคาแม็กพร้อมยางเลยค่ะลูกค้าคะแล้วก็ยางคู่ตัวดัหลอบนะคะจะราคาชุดละ12,500บาทนะคะ เส้นสีเขียวสีเหลืองหน้ายางชุดนี้จะเป็นยางคู่ตัวดนหลอบอค่ะนะคะแล้วก็จะมียางคู่ตัวมิชลิน14,00 0บาทด้วนนะคะเหมือนกันของอยู่ด้านในร้านมีให้เลือกหลายชุดค่ะพี่พี่สามารถมาเลือกได้เลยที่หน้าร้านนะคะคนขึ้นรถเรียบร้อยนะคะพร้อมออกเดินทางแล้วสำหรับสาขา2นะคะฝั่งนี้จะเป็นเครื่องมิลลิ่งนะคะเราจะมีไว้เจาะล้ออีซุดโดยเฉพาะเลยค่ะนะคะ ที่สาขา2อล้อจะถูกเจาะจากที่นี่ไปแล้วเรียบร้อยหากพ,พี่สะดวกไปใช้บริการที่นู่นนะคะสามารถไปได้เลยค่ะนะคะแต่ทั้งนี้นะคะที่นู่นราคาสินค้าจะบวกเพิ่มจากที่ปทุมธาน,นีประมาณ500 1000ถึงบาทนะคะลูกค้าก็ตัดสินใจดูคิดบวกรบคุณหารนะคะถ้าเกิดว่ามันคุ้มมันประหยัดนะคะค่อยไปใช้บริการค่านะคะก่อนจะจบคลิปนะคะขอพามาชมรีวิวสักคันค่านะคะ ยางเบอร์265 65R17 ที่พี่พี่ถามกันมาเยอะมากนะคะยังมีสินค้าะค่ะนะและยังเป็นราคาเดิมก็คือ14,500บาททวนนะคะ mm hmm. ยี่ห้อบิสโตนดุนเลอร์ HT684 ค่ะนะคะยางปี2021ปลายปีนะคะยางสเปคนี้เบอร์นี้ติดมากับ Ford นะคะขอบ17 mm hmm. อย่างคันนี้นะคะพี่เขาใช้ฟอร์ดขอบ17ตรงรุ่นเอาล้อเก่าเทินนะคะ ใช้เงินที่15,000บาทพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยค่ะได้ใหม่ไปยกชุดเลยนะคะลูกค้าที่ใช้ค่ายอื่นมาเปลี่ยนยางสีเส้น14,500บาทท้ววค่ะ